ณ ดินแดนแห่งภูเขาสูงและแม่น้ำกว้างไกล ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห้อมล้อมด้วยธรรมชาติ มีตำนานเล่าขานถึงความรักอันงดงามระหว่างชายหนุ่มนามว่าคีรี และหญิงสาวผู้เยลโฉมนามว่าอารยา อุ๊ย น้ำไหลเย็นสดชื่นจังเลย ดอกไม้ก็สวยสวย เราชอบมากเลย ระหว่างที่อารยากำลังเพลิดเพลินกับดอกไม้และก็ความเย็นของสายน้ำ เธอไม่รู้เลยว่าคีรีกำลังจ้องมองเธออยู่ คีรีตกตะลึงมากเลยเมื่อเห็นสาวงามรูปหนึ่งอยู่ในป่ากลางลำธารเช่นนี้ อารยาตกใจเมื่อได้เห็นชายหนุ่มแอบมอบมองเธอ เธอลุกขึ้นจากลำน้ำแล้วก็มองไปที่เขา
เธอเป็นใครกัน งดงามถึงเพียงนี้ ข้าไม่เคยพบเห็นมาก่อน ทำไมเธอมานั่งเล่นอยู่ที่นี่คนเดียวในป่าลึกเช่นนี้ล่ะ
เธอยิ้มอย่างอ่อนโยน ตอนนี้หัวใจของคีรีเต้นแรงเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว ท่านเป็นใครกัน มาจ้องมองข้าอยู่อย่างนี้ตั้งนานแล้ว
ข้าต้องขอโทษด้วยที่จ้องมองเธอโดยไม่ละสายตา ข้าเพียงแต่เห็นเธอเก็บดอกไม้อย่างเพลิดเพลิน ข้าไม่อาจละสายตาจากเธอได้
ท่านช่างพูดตรงไปตรงมาเสียจริง ข้าชื่ออารยา ข้าอยู่ที่นี่มาเนิ่นนานแล้ว แต่ข้าไม่เคยพบเห็นท่านมาก่อนเลย ท่านมาจากที่ใดกัน
ข้ามาจากหมู่บ้านที่อยู่เชิงเขา ออกมาล่าสัตว์และหาของป่าตามปกติ ไม่คิดว่าจะมาพบเธอในวันนี้ ข้าไม่เคยเห็นใครงดงามเท่าเธอมาก่อนในชีวิตของข้า
วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทั้งสอง ทั้งคีรีและอารยา ในเวลาที่ผ่านไป ทั้งสองก็ได้มาพบกันในที่ลำธารที่จุดนัดพบของทั้งสอง หลังจากที่เสร็จภารกิจต่างๆแล้ว คีรีก็ยังมาพบกับอารยา ไม่ว่าจะฤดูกาลไหน ผ่านผ่านไปหลายฤดู ฤดูร้อน ฤดูหนาวก็ตาม วันเวลาผ่านไปหลังจากที่อารยาและคีรีความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็ได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จนมาวันหนึ่ง ร่างของอารยาที่ไม่สามารถบดบังร่างกายที่แท้จริงของเธอได้ ในวันเวลาที่ผ่านไป ร่างของเธอได้เปิดเผยร่างที่แท้จริง เพราะว่าเธอคือนางไม้นั่นเอง ร่างของเธอและผิวกายของเธอค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียว ไม่สามารถที่จะให้เป็นคนหน้าตาสดใสงดงามอีกต่อไป
เธอเป็นนางไม้ ข้าไม่สนใจว่าเธอจะเป็นใครหรือมาจากที่ใด ข้ารู้เพียงว่าข้ารักเธอตั้งแต่วันแรกที่เห็นเธอตรงลำธาร และไม่อาจเสียเธอไปได้ อารยาที่รักของข้า
คีรี สุดที่รักของข้า จริงๆแล้วข้าเป็นนางไม้ เราไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ ข้าไม่อยากทำให้เจ้ากลัวข้า และข้าไม่อยากให้เจ้าเกลียดข้า ข้ารักเจ้า
ถ้าเธอไม่อยู่ที่นี่ ข้าจะตามเธอไป และจะหาทางไปอยู่กับเธอไม่ว่าโลกไหนก็ตาม อารยา
ไห้แล้วร้องไห้อีก เธอรู้ว่ารักครั้งนี้ต้องจบลงอย่างไม่มีทางเลี่ยงไปได้ แต่คีรีก็ไม่กลับยอมแพ้ด้วยเช่นกัน
ข้าไม่สนใจสิ่งอื่นใด ข้าต้องการเพียง อารยา สุดที่รักของข้า
ท่านไม่อาจทิ้งโลกมนุษย์ไปได้ คีรี ชีวิตของท่านต้องอยู่ที่นี่ ในที่สุดวันนั้นก็มาถึง เมื่ออารยาต้องจากเธอไป เธอกลายร่างเป็นแสงสว่างสีขาว และเลือนหายไปต่อหน้าคีรี คีรียืนมองที่ว่างเปล่าตรงหน้านั้นด้วยหัวใจที่แตกสลาย แต่เขาก็เชื่อว่าความรักที่แท้จริงจะไม่มีวันสิ้นสุด แม้ว่าอารยาจะจากคีรีไปแล้ว แต่คีรีก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่สถานที่เดิมๆที่ตรงลำธารที่ได้เจอกับอารยาและคิดถึงอารยาตลอดมา เขาย้อนคิดถึงความหลังเก่าๆที่เขามีความสุขกับอารยา แม้ว่าเขาและอารยาจะถูกพรากจากกันในชีวิตนี้ แต่คีรีและอารยาเขายังมีความทรงจำที่ดีต่อกัน และคีรียังหวังว่าเขาจะได้พบกับอารยาอีกครั้งในโลกอื่น หลายปีผ่านมา คีรีก็ยังเฝ้าคิดถึงอารยา และเขาได้ตรอมใจและเสียชีวิตในที่สุด ถึงแม้ว่าความรักของอารยาและคีรีได้จบลงไปแล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนที่เดินผ่านเข้าไปในป่าใหญ่ ต่างก็เล่ากันว่าได้ยินเสียงกระซิบเบาๆของสายลมคล้ายกับเสียงของคู่รักที่ยังคงเคียงข้างกันในโลกของจิตวิญญาณ